จะสิไปใช้นะ
นี่เปิดแล้ว เปิดแล้ว สบายดีพี่น้องสุขุสุคนเนาะ
ไปดีพี่น้อง
ใช่ผัก
กินข้าวลุง ข้าวเที่ยงลาบ
ลาบซีน
กินกับจ้ำซีนนะ
ใช่ผักเบิกอันนี้
โอ้ยเมื่อวานนี่แกงหน่อไม้เนาะ
พี่น้องจ๋า
มาดำหน้าพี่บ้าง แล้วทงมุนเนาะ
เลยนะผ้าขาว
อืม
มาหาหยังหาบ่ได้เสีย
แต่ก็เห็นแล้วอย่าบ่เสียแล้วจะมาหา
บ่
อืม
เอามาขอน้ำนั่นเลย
ฮะ
ก็ได้
น้ำใส่
ขอน้ำนั่นน้องแล้วมันบ่ได้ดำนา
เนาะ เฮ้ย
บ่ได้ดำนาสามสี่ไห้ทั้งหลุม คิดไว้แต่ว่าน้องเฮาทั้งนี้ได้เรื่องว่าถึงว่า
กินข้าวเที่ยงบ่
ยัง
เอาแล้วก็มันโบราณเลย
เออก็ให้ผมและน้องว่าโอเคทำได้ก็แล้วแต่น้อง เหตุผลมันอยู่นำน้องเนาะ
ได้ร้ายให้อยู่แล้ว
มัน พออะไรลุงสำนี่ก็หยุด มันบกมันนะ
อืม
ลุงว่าสิดูนั่นนี่เฮาสิไปหาพ่อแม่แล้วสิไทยเป็นคลองไปเฮาอ่านนะ
ใช่
มันเฮิงเลย
ฮะ เว้ยมันเอียงไปพุ่นเนาะ
ได้อยู่ดอกแล้วแต่นะ
ลุงคิดไรก่อนนะแต่ว่าอะไรนะ
บ่ เจ้าไทยนี่มันยังสิ
เปิดคลิปมาไปเจอหนาขี้กาก
เขาเห็นอะไรกินนะฮะ
เขายังได้กินหลกข้าวปลาดำนะ
ลาบดิบดาดปิ้ง
ทั้งลาบดิบทั้งดาทั้งปิ้ง โธ่หลายปานน่ะติคือว่ากูหายน้อยเดียวเนาะ
กินหน่อยแล้ว
หลายเติบมาหำ
อืม
เอาลูกเนา พี่น้อง อ้ายหน้าใกล้เพิ่นมาหามาขอน้ำสิขอน้ำมาเฮาในหนองสิดูดำ ท่านสิบ่ให้เพิ่นบ่คือพี่น้องเอ้ย
สวัสดีปะลุง
เฮ็ดใด เฮาทานน้ำทานในทาน ได้บุญกุศลพี่น้องเพิ่นอยากดำนา
ไอ้คนปลูกเขาให้ได้บุญแล้ว
ฮะ ทิมมะเขือขึ้นมาให้แหน่
เอาในตับ
สิลงดำนะใครจะบ้านแรงน่ะ
เออ
อ้าว น้องลูกกินข้าวแล้ว
ถูกแล้ว
แม่ใหญ่ได้กินแล้วบ่
หมู
คือบ่ถามซะ
เรานอนแล้วก็ด้วยเราบอกเราไปกินเลย
สิขาวเมื่ออีกก่อน เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยแต่มาเมื่อตอนน่ะ
ครับนะ เห็นบ่ปัจจุบันเนาะ
เฮาสิมื้อเมียนนะคะก็ 10 โมง
เรามาแล้ว เรามาพี่
มื้อนี้ไปรับเอาข่าวดีพี่น้อง ด่วนบ่ได้แว่แม่ใหญ่บ่จ้ะ
แล้วเมื่อหาไม่ง่ายแล้วก็มาพี่
มันตกกัด
เขาเจ้าก็จะไปน้อง
มื้ออื่นเพิ่นว่าเพิ่นสิลำ
คันบ่ให้มันจะสิแนวใด ทานไปนำกัน เขาจะปลูกข้าวก็ได้กินข้าว
ทานน้ำเป็นเศรษฐีพี่น้องเอ้ยสาธุสาธุสาธุ ความปรารถนาบุญทรัพย์นำสู่ ได้ข่าวดีพี่น้องเอ้ยโชคสองสั้นมื้อนี้นะ ทางเนื้อ แล้วก็น้ำใจของเอื้อย100 ดอล ของเอื้อยทาง เมืองนอกเนาะเอื้อยวันจันทวงศ์ที่เคย ซอยเฮาหลายๆเคสแล้วก็ที่เคยเมตตาครอบครัวเฮาเนาะ เพิ่นก็บ่เคยถิ่มเคยปะ เงินกีบก็ 2,000 บาทพี่น้องเอ้ยเฮาแลกเงินกีบมาใส่เนาะเพราะว่าอยู่บ้านเฮามันใส่เงิน ง่ายๆเงินกีบเงินบาทเพิ่นก็สิที่รุดปักซองแน่เนาะ นี่พี่น้องเอ้ย100 ดอล
คนหลายๆเอื้อ
ลามาขอบคุณ ป้าได้ไหมลูกมาฮัมอีหลาอยู่บ้านเนาะ
แล้ว ก็จะได้เกิบ
เจ้าหน้าไปเขาโรงเรียนอีแม่เอ้ยเกิบเพราะว่าโอ้ยพี่น้องเอ้ย ลูกนะ ลูกนะมือใหญ่แห้ง
ไปอยู่สองผัวเมียน่ะบ่อึดบ่
หมด อยู่ช่องพ่อเมียน่ะก็ไข่แน่เงินก็บ่ออกหลายปานใด กินก็กินไป
ขอบคุณหลายๆที่เห็นครอบครัวเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
เมตตาเนาะ
อืม
วัง ตอนเฒ่าแม่เพิ่นก็ให้100 ดอลผัดตอนลงมาแต่สวรรค์อีกแล้วเพิ่นก็ให้อีก100 ดอลเอื้อยนั่นก็ได้ ขอบคุณป้านะแม่
ขอบคุณป้าหลายๆเด้อที่เมตตาครอบครัวเรา
เมตตา
ขอให้อยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวย
สาธ
ตุู
เว้าเป็นได้ลูกชายเฮากับพี่น้อง
100 ดอลได้ 3,400 เนาะ ตอนวังหันเราหายนั้นวังหันนะมันเงินขึ้นขึ้นลงลงไปน้องตั้งแต่ 3,300 3,200 3,320 บาท 3,340 เนาะเงินกะนี่พี่น้อง
กินต่อ
กินต่อ <laughs> กินต่อแล้วมื้อแรงได้จูดเนาะ
เรื่องต่อพี่น้องมื้อแลงสิเห็นอยู่ในคลิปเนาะ
ดีใจพี่น้องเอ้ย แบบ
เราก็มาใช้ในครอบครัวเนาะพี่น้อง
ใส่ในครอบครัวเอื้อยเพิ่นว่าให้ซื้ออยู่ซื้อกิน
มื้อนั้นก็กินนำกันนั่นแหละ
สู่แม่กินสู่เอื้อยสู่น้องกินเผาเฒ่าแม่ ซื้อใช้ซื้อจ่ายในครอบครัวเนาะเป็น มักพริกแป้งนัวแล้วบาดนี้พี่น้องเพราะว่าของเฮาก็บ่ได้ขายแล้วเฮาได้ซื้อทุกอย่างบาดนี้ ปลาแดก มักพริกแป้งนัวเกลือ ได้ซื้อทุกอย่างบาดนี้พี่น้องเอ้ย
ฮ้อนแท้เด้
แต่เก่าก็ซื้ออยู่แต่ว่ามาซื้อมาไว้ในห้างแล้วก็ออกมากินเนาะ
บ่ได้ซื้อแต่ข้าว
<coughs> บ่ได้ซื้อแต่ข้าว
ของเราเฮ็ด
เพราะเฮาเฮ็ดแต่ซ้ำซื้อของเก่าเนาะถ้าค่าปุ๋ยค่าน้ำมันค่าจ้างอีก
ปีหน้าบ่เฮ็ดเด้อ
เบิดกระตื้อแท้ มันก็แจ้ง
แซ่บๆพี่น้อง
ไปล้างมือก่อนเด้อสิกินต่อ
เฮ็ดสองชั้นพี่น้อง ทั้งของอัน ผู้ใหญ่ใจดีซื้อซีนให้กินแล้วก็ทั้ง
ของพี่ใจดีทางอัน
เจ้าซื้อน้ำแข็งมานำอยู่แม่
โอ้ยจะไปซื้อเอาโลด โอ้ยน้ำเย็นอยู่ในกระติกนะ พี่ใจดีทาง เมืองนอกคือกันเนาะ เทียน หาเงินมาซื้อซีน หาเงินน้ำแมงเทนมาซื้อซีน500 บาทเอาก็ได้ คือว่าพอใหญ่พายนำได้นะ
เนาะ
เออ
เพิ่นก็เห็นคุณค่าใน
พอใหญ่
ครอบครัวเจ้า ขอบคุณหลายๆ คือว่ายังมีค่าอยู่เนาะเจ้า
โอ้ที่โทรผมดูพี่น้องเลย ถ้าระเบิดขาปะนันบ่มดูพอดีแท็กไว้ ยังมี <laughs> สั่งได้จังหวัดไปใส่บักนาว
เอ้า เอามาบีบบักนาวเริ่มจึงสม สองเพียงผม
ตกมาก มันเงา
เดี๋ยวก้าวห้าในสีลาบให้แม่ใหญ่พี่น้องเอ้ย ลาบมาเพียนะสุกเล็ก เพิ่นสิมัก แต่พ่อใหญ่เฮานี่ พ่อเฒ่านี่เนาะ พ่อของ แม่ได้แทบครับ เราสิบ่กินได้ตับนะพี่น้อง เฮาซอยใส่เลย เราสิเลือกโลด
เนี่ย
เราบ่กินตับนะ
หยิบนะ
เออ เอ้า เจ้าไปใส่บาตรนะเพิ่นต้องเอาไปก็ได้ตับ
แซ่บไปที่รอ ดีใจหุ่มเบิดมือเลยมื้อนี้นะ กินข้าวแซ่บขนาดเลย
เข้าตาข้อย
โชคสองสั่นครั้งแรกที่ได้พ่อแบบนี้ เฮากับซอยจุกันพี่น้องเอ้ย ซอยจุจ้ำแจ่วพี่อะ ซอยจุสุก ห้ามอิ่มขากบ่ลูก เขาอิ่มอยู่บ่
เอ้ยผม
อิ่มวะ
หลายตอนเติบบ่แม่นน้อยดอกเฮาก็เว้าหน่อยว่าหั่นแหละ 3-4 คนเขา
เอาไว้ก็
บ่ได้อิ่ม
บ่ได้เชื่องกินกับเมียดอกพี่น้องเอ้ย ก็จะได้กินนำกันนั่นแหละ
บ่เคยเสี่ยงกิน เห็ดบ่ลงดอกแล้วก็บ่มีในสมอง เนี่ยคือเนี่ยพี่น้องห่างๆคือกัน มียังเห็นมากิน มียังแบ่ง ข่อยละมักเลย ข่อยมักตับมัน
เนาะมันทุกข์เนาะ
เสียนะเดียว เจียบักนาว
แล้วเฮ็ดใหม่ติล่ะ
ก็กินข้าวกับบ่กินอ้ายนะก็ได้ได้น้ำมันก็ไปไวๆ
มือบอกเมียฮะ มึงยินดีมือบอกพี่นางตัวก่อน ได้แล้วเนาะ คันบ่ให้ก็ได้พี่น้องสิเป็นหยังแต่ว่าเพราะมันน้องของเฮา แต่ว่าเรื่องน้ำใจเนาะ
ครับดู <coughs> ที่ว่าบ่ได้แล้วเฮาผัดโอ้ยเฮาน่ะ คนแบบ เห็นใจหมู่น่ะ เมื่อนะกับ พออีเขียวอยากมาได้ เอาโลดแหละเลยมั้ง โพสว่าเด้พี่น้อง
เอาไปใส่
ดูดลงไปดำลงมาหน่อยเด้อเวลาดูดหน้าลุงกลม ดูดหน้าลุงกลมขึ้น
ไปเดี๋ยวเราเอาซื่อ
บ่ได้เว้าซื่อแล้วที่เอาอีหลีแล้วไปแล้วผัดมันไกล มันบ่ทอให้หน้าลุงกลม
ๆคอยบ่ได้ว่าเราเอาอะไรนะ หายหน้าลงน้ำ
มันเว้าอีหลีนี่แหล้ว
เนาะ คอยว่าจะได้ดูได้บ่คันดูดน้ำคอยนี่เอาของพอเต็มอยู่ใกล้กูจักก็ ไผก็อยากแล้วพี่น้องเอ้ยแต่เฮายังดูทีมื้อ แล้วก็ยังบ่แล้วดอก ยังเก้ตวน
พี่น้องเม่นมาบอกว่า ยายต่วนไม่ต้องทำก็ได้นะให้เฮากับเจดำแบ่งให้กิน
ได้อยู่
ได้พี่น้อง
สิเป็นหยัง
แต่ว่านั่งอยากเฮ็ดอะไรเนาะมันก็เป็นส่วนของนางแล้วก็
อืม
อีกอย่างพุ้ยก็เซ็นไปแล้วบ่ได้จ่ายแล้วก็น้ำมันก็ซื้อไว้แล้ว ตะกร้าก็ตกไว้แล้วพี่น้อง
เป็นไปบ่ได้อันบ่เฮ็ด
3 หรือ4แหละ
คันเฮ็ดมันเป็นส่วนของเจ้าของบัด
บ่พี่น้องบอกว่า มันเฮ็ดยากอะเด้
ย้านว่ายากเนาะ
ยากก็นั่นแหละ น้องจะดูดกับบ่มีจะไปขอน้ำหมู่ดูดกับบ่กล้าสิไปขอ
บ่ให้หิวดอกพี่น้องเอ้ย แต่นางไปแต่เราไปทำงานแต่เก่ามาเรื่องกินน้ำเฮาแล้ว ลูกเต้าก็อยู่นำกันตะกี้
เดือนเย็นนี่ชุมเฮาหลายเรื่องยังไงใหญ่อยู่พี่เกิดอยู่พี่
ได้พักแล้ว
จ้ะ พัดลมกูอยู่ใช่บัดนี้ โอ้ย พอกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุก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 คน ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์คำติชมเนาะ
สบายดี
ผิดพลาดประการใดในคลิปใดๆก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ ก่อนอื่นก็ขอบคุณเอื้อยคนสวยทั้งสองเนาะ support มากมื้อนี้แบบเต็มๆเลยดีใจ ดีใจแฮง มาคนเดียวสองเลย ผู้ดึงสายยางนะ
หืม ดึงแล้วคนที่ตกมือแรง
ลาแล้วพบกันคลิปหน้าสบายดี